เกร็งจังแฮะ หรือพี่เขาจะมาเอาคำตอบเมื่อตอนนั้นวะ
อืม
ที่บอกว่าชอบเรา เราก็ควรจะทำอะไรให้มันชัดเจนนี่นา ต้องบอกพี่เขา
อยากพูดอะไรกับพี่หรือเปล่าครับน้องกี้
ว่าตอนนี้เรามีคนที่ชอบแล้ว เออพี่เชน เดี๋ยวพอคุยเสร็จแล้วกี้ขอคุยเรื่องเมื่อวันนั้นที่พี่พูดด้วยหน่อย เดี๋ยวเราแยกออกไปคุยกันที่อื่นแป๊บนึงก่อนได้ไหมคะ
ไม่ไปครับ พี่ยังไม่อยากคุยเรื่องนั้นตอนนี้
เอ๊ะ
ก็บอกแล้วไงว่าพี่ไม่รีบ เว้นแต่ว่าตอนนี้น้องกี้จะมีแฟนแล้วนะครับ พี่ถึงจะยอมคุยด้วย
อะไรอะน้องเอแคร์ไม่ใช่ว่าน้องกี้กับก้าวหนูก็งงเหมือนกันพี่
กลับมาคุยเรื่องงานของเรากันดีกว่า
เดี๋ยวสิพี่ เมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ
เดี๋ยวไว้ค่อยเล่าให้ฟังนะคะ
นั่นน่ะสิ เรามัวแต่มีความสุขจนลืมนึกไปเลย ว่าตอนนี้เรากับพี่ก้าวเป็นอะไรกันนะ แต่กี้สงสัยจังเลยค่ะ อะไรที่ทำให้พี่เลือกไอเอแคร์ไปเป็นนางเอกเหรอ ไม่เห็นจะมีโหงวเฮ้งนางเอกเลยสักนิด หน้าตาตลกด้วย
หน่อยดูถูกกันงั้นเหรอ ใครว่าล่ะน้องกี้ น้องเอแคร์ของพวกเราถ้าเปิดเหม่งกับทำหน้านิ่งๆก็เป็นนางเอกได้สบายเลยนะ
ค่อยพอดูมีอนาคตขึ้นมาหน่อย แต่ก็ตลกอยู่ดี
เออ ใครมันจะไปสวยเท่าพี่ก้าวของแกล่ะ
พูดถึงพี่ก้าวแล้วทำไมไม่ให้พี่เขามาแสดงล่ะ เห็นว่าชอบทำกิจกรรมนี่นา ถ้าใส่ชุดไทยหรือเปิดเหม่งก็คงจะสวยน่าดูเลยแฮะ เริ่มเข้าใจพี่เชนขึ้นมาละ
โอ๊ยลายนั้นน่ะเหรอ ไม่มีทางหรอกเพราะก้าวน่ะ เกลียดการทำกิจกรรมยิ่งกว่าอะไรไงล่ะ
เอ๊ะ แล้วที่ผ่านมาทั้งประกวดดาวกิจกรรมอื่นๆด้วยล่ะ
<laughs> อันนั้นต้องให้พี่เชนเป็นคนเล่าแล้วล่ะ
โหย ให้มาเล่าเอาตอนนี้พี่ก็กลายเป็นคนไม่ดีเลยสิ คือว่าตอนนั้นพวกรุ่นพี่เขาก็กดดันพี่ลงมาอีกทีอะเนาะ ว่าอยากให้ก้าวลงเพราะถ้าลงยังไงก็ชนะแน่ แต่ไม่ว่าจะพูดเท่าไหร่ก้าวก็ไม่ยอมท่าเดียว ตอนนั้นพวกพี่ก็เลย
นะ ไปคุยกับก้าวให้พวกพี่หน่อยสิ
ให้น้องมินไปช่วยคุยให้ล่ะ
นะคะน้องมิน เอ๊ะ
จากที่เอาแต่ปฏิเสธเสียงแข็ง หลังจากนั้นก้าวก็ยอมตกลงง่ายๆอย่างกับโดนเวทมนตร์ไปเลย
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง นั่นสินะ ลืมไปซะสนิทเลยทั้งๆที่เราก็เคยช่วยพี่เขาแท้ๆ ถ้าพี่ก้าวชอบพี่มิน งั้นตอนนี้ระหว่างพวกเราคืออะไรกันนะ เฮ้ย เสียสักที ก้มนานๆแล้วปวดบ่าเอาเรื่องฮะ
อือหือทำงานเสร็จแล้วเหรอคะ เก่งจังเลยนะ
มันจะเป็นไปได้ไหมนะ ที่ตอนนี้พี่ก้าวจะเลิกชอบพี่มินไปแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวให้รางวัล
มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆมันไม่มีทางจะไม่ใช่แบบที่เราคิดหรอก ระหว่างเรากับพี่ก้าวมันก็ออกจะชัดเจนนี่นะ ใช่ไหมนะ